เดียวตัวหมองคนต้องการเบิ่ง ที่จริงแล้วนี่มันสีมันสดกว่านี้ดิ มูเจ้าเบิ่งหลายสีเลยตายวันนี้นะ เบิ่งมองมีจุดมองงามขานี่ป้า หน้าว่าเป็นตาเอาดอก นั่นล่ะ เบิ่งมองพี่บ่ ตาเบิ่งแล้วอย่ากัดเด้ ถามข่าวจักหน่อยก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแล้วเสียงแซวแซวพี่น้องเอิ้นมาใส่
เออ
นุ่มกระเทยญาติหมู่เจ้านุ่มกระเทยผัวหมู่เจ้าคนเข้าบ่เปลี่ยนไป ในมือนี้รับหน้าที่เป็นหมอแคนขอขอบคุณแฟนๆผู้ที่ยังจำได้ ผู้ที่ยังจำข่อยสาวกระเทยพัดทิน
สาวกระเทยพะนะเมีย
มือนี้กระเทยเถ่าออกหากินขอแรงเสียจากพี่น้องผู้มาส่องอยู่สนาม
พูดแล้ว
สิบนิ้วขอกราบคารวะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก่อนหมดสุขูสุคน ขอกราบคารวะกระเทยน้อยกระเทยใหญ่กระเทยเถ่า
อุ้ยคารวะฮอดกระเทยน้อยบัด
อยู่ใส่น้อมาหากันเด้อเฮ้ย ลูกเต้าทางพี่มีบ่กระเทยคือดับหมดแล้ว
พุ่น
พวกกระเทยก็มาหากระเทยเนี่ย ขอกราบสิบนิ้วขอกราบขอไหวพี่น้องสุขุสุคนย้ายลู่ลู่จำซื้อไว้แน่
ยายลูกข่อยว่าแม่ยายง
ลูกกับว่าท่านมี
ลูกบ่ท่านมี
ผัวกับว่าท่านมี
ผัวบ่ท่านมี
แต่ว่ากำลังสิเอาอยู่เดี๋ยวนี้
กำลังสิเอาที่ผู้ใดผู้ใดสี่เป่าไป
โอ้ยมานับกันกับผัวได้เหมือนนี่
มานำผู้ใดนักดนตรีนั่นบ่
บ่แม่น
ผู้ใดสนะ
ซุ่มนั้นมันบ่สนใจข่อยดอก
ซุ่มใด
บักหมอแค้นบักอ้วนๆนั่นไหม
โอ้ยข่อยละว่าอยู่สมพ่อแอลดีคือกันล่ะแม่
บ่แต่ว่าข่อยอยากเล่นกับมันอยู่มันบ่อยากเล่นกับข่อยซั่นเด้
แม่นบ่
ข่อยก็เลยสิหาวิธีการจังได๋จังสิได้บักนี่เป็นผัวซั่นดอก
เฮ็ดจังใด
หิ ก็สิค่อยเว้าค่อยจาไปตัวหินมันยังกร่อนซั่นเด้
ล่อมาเป่าแค้นให้ท่านแล้ว
ก็ยังว่าตัวเดี๋ยวเด็กๆกูสิล่อผัวกูเป่าแค้นกูสิล้ำใส่ผัวกูจะเข้าอยู่มัน
พุ่นที่ผัวเล่าเขินอยู่พุ่นอยู่ทางหลังพุ่น
ใส่ล่ะ
มุบมุยมุบมุยอยู่พุ่น
ไปนั่งเฮ็ดค่อยเฮ็ดกูดจูดอีหยังอยู่พุ่นผีปอบ ขายหน้าขายตากูแท้ ใหญ่แล้วมาให้คนเบิ่งอีหยังอยู่หั่นออก ลงไปทำไม
เอาสิให้ลงไปให้เสียขึ้นมา
ให้มันขึ้นไปตัวยันผู้สาวมักมัน
อยากผู้สาวมักมั่นบ่เอามันไปสิเอามันไปรีเอารีไว้บ่
ย้อนว่ามันใหญ่มันสั่นเนี่ยกูจังหวงฝันนี่
ขายหน้าขายตาผัวอย่าคล้องเลยเถอะ
เอาล้ำซะก่อนเด้อ
จักถามข่าวอีก
คันเว่าไปหลายน่ะเห็นบอกกล้องวงจรปิดถ่ายพายถ้ำเฮาอยู่น่ะ
คอยว่าแล้วเพิ่นจับความเร็วเจ้าที่น่ะ
เจ้าน้อยเพิ่นก็ไม่ตรวจเฮาสั่นตัว
ตรวจหยัง
ตรวจว่าเฮาสิล้ำเลี้ยวบ่แหม
ว่าเป็นตรวจภายในตัว
จักแล้ว
สวดๆนะยายลูๆนะพี่น้องครับผม
ขอบคุณหมู่พวกเสี่ยวกันเจ้าน้อยเขายังผูกเสี่ยวกันเบิดทุกคนเนาะเฮ้ยเนาะ
เพิ่นว่าเจ้าว่ามันเป็นหมอแค้นสื่อดีเป็นหมอลำพร้อมเด้
ล้ำได้อยู่ก่อนเดียว
เป็นกระเทยพร้อมเป็นหมอแค้นพร้อมเป็นหมอลำพร้อมบ่
เอามันสิผิดหยังกระเทยล้ำแหม
เสียบ่แม่ว่ากระเทยลำเป็น เสียบ่บ่เสียเอาล่องเบิงดู
เอาเสียหายล้ำสมัยนี่
ล่องเบิงจากหน่อยผู้ มาผัวน้อย จับคีย์บอร์ดใส่เลย
เดี๋ยวมันบ่มีแค้น
บ่เจ้าอย่ามาหาตัวพี่ตัวน้องว่าล่ำเป็น
แค้นบ่มีนี่
กะเคงเสียงใส่ที่ล่ะ
มีแต่แค้นผู้ชายกับแค้นผู้หญิงแค้นกระเทยบ่มีเสียงหยังเป่า
นั่นสั่นแล้ว หาตัวพี่ตัวน้องแล้ว
อาพอมึงมาเป่าแค้นกันนะเท้า เปิดเผยเราเป็นหยังยังไงแม่
เอ้ยบอกกันเองเด้อครอบครัวผู้ใดมื้อน่ะ
ได้เมียเป็นกระเทยมึงอายผู้ใดอยู่นี่
<laughs>
คือกลับเมียนี่กูสิขึ้นทางมึงนะ เบิ่งกูสิล้ำขอเขาขอเงินจะเข้ากันบ้าน
เอาลองเบิงลองเบิงอย่าสตัวพี่ตัวน้องซื่อๆกันว่าล่ำเป็นลองมึงดู
มาแม่เฒ่า ใส่เราลูกน้องมึง ห่วยก่อนที่เข้ากันบ่นี่
อีหยังเนี่ย อีหยัง
แข่งเสียงนี่เดี๋ยวนี้
โอเคงเสียงแม่มบัดนะ
โอ้ยแต่มันกูรับยากซะเนาะ เราบ่เข้ากันจักเม็ดให้
โอ้ยหมอลำจึงได้ไปเลี้ยงมากแต่แม่บัดนะเพราะนั้นหมอลำเป็นบัดนะถอดผ้าพันคอเราเอาอีดีแล้วบัดนะ จังสันละเคียดให้ผัวดินี่
เอา
เอาขี้นี่เอาขี้นี่มาสั่น โอ้ยทั้งเคงเสียงใส่สูแนว ทั้งล่ำทั้งเป่าเอาลองเบิ้ง ทั้งล่ำทั้งเป่า เอ้ยมาแล้วบัดเนี่ยอย่าตัวพี่ตัวน้องเด้อขันว่าล่ำเป็น
เออจังสี่นะแม่ จัง
อาสวดให้กระเทยล่ำนะพี่น้องเอ้ยแฟนเพลงเล่าหลายตอนน่ะ
แตะกอนข่อยไปล่ำข่อยเป็นกุมารตอนต้นพุ่นนี่ เป็นพระเอกพุ่นนี่
เป็นพระเอกพวกนี้เนี่ยบัดนี้จังได้ไม่ได้มาเป็นกระเทยบัดเนี่ย
มันเป็นกระเทยเขาก็ยับลงมาเป็นตัวตลกไปสัตว์ตัว เอาล่ำพี่น้องฟัง
แน่มันยังอีก
ยินเสียงฟ้าห้องป้างเขตทินดินผู้ไทย
ป้า
โอ้ก็เสียงใหญ่สิไปไหวบ่นอนนี่เนาะ แดนลำเปล่ามือเอาลงอีกจังน้อยกันนะ อาจารย์
กระเทยนี่ล่ำยากก็ผู้หญิงผู้ชายล่ำตัวแม่
ยินเสียงฟ้าห้องปางเขตทินดินผู้ไทยมึงไปวัดไหนกูไปน้ำในเบิดละเว้ย แดนลำปาวเมืองกสินทินอีสานตอนต้น หนุ่มคนจนเอาเสียงร้องเป็นทำนองประกาศข้าวโอ้ยเก็บคอ
อุ้ยมาอุ้ยมามามา มาเป่าให้เมียจากบาทซะกันมา เร็ว อ่ะปรบมือให้ผัวหน่อยเล่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยน่ะเสียงเรียงร้องหลายพันเนี่ย
โอ้ มา โอ้ยเนาะผัวกูสมาเป็นคนจังสี่เนาะ กูบ่เคยว่าผัวกูสิเป็นแบบนี้กูป๋าถิ่มแต่โดนแล้วกันเป็นแน่ เอาเท่าถนัดเอามันเคยอยู่น้ำกันเนาะเท่าเนาะ
บอกกันเอาเองเด้อ ครอบครัวไผครอบครัวมันเด้อ
หูว่าข่อยม่านท้องแล้วเด้
มืออื่นอย่าสว่าไปทางไผทางมันเด้อ
เดี๋ยวนี้ไป6 เดือนแล้วเด้
6 เดือนแล้วเด้
6 เดือนแล้วเด้ผัวกูอยู่น้ำหนึ่งกู
อีแม่ข่อยเลยที่แค้นคำหมาก
ยินเสียงฟ้าห้องโป่งเขตทินดินผู้ไทย
เอ้ยเป็นผัวกับเมียอีแม่บัดเนี่ยเข้ากันมับเลยบาดน่ะ
แดนลำเปล่าเมืองกสิน ทินอีสานตอนต้น หนุ่มคนจนเอาเสียงร้องเป็นทำนองประกาศข่าว ลำทั้งยาว บอกพี่น้องบอกขัดข้องแต่อย่างใด ใจหนึ่งมาคิดได้ว่ารูปร่างบ่สมดุล ตัวเป็นชายใจเป็นหญิง เลือดกระเทยเต็มลอย
อ่อนซ่อน
ไผได้ฟังลำคอยเสียงพลอยพลอยกระเทยน้อยสิบอกข้า
โอ้ยอย่าว่ากระเทยหน่อยเถอะ
แต่สมัยตะกี้
โอ้ถ้าสมัยตะกี้บ่ย่ายโอ้ยเขียนแต่โดนแล้วมันบ้านอีกวันเนี่ย
เดี๋ยวนี้ยังเป็นสาวโยผู้เดียวลาลาผัวซ้อนคอยบ่มี อยู่หลายปีนานแล้วแนวคนขาดคู่ กระเทยเท่าบ่มีหมู่จำเป็นต้องนั่งไห้บางมือเขาบ่กิน
ตะเลือตนเนาะแม่เนาะ
ชีวิตคนต้องดิ้นหาคู่นอนแฝง เปรียบป่าไม้คือมาแลง ผู้ตอบสมใหม่
มีผู้ให้น้ำเจ้าความบุญทั้งลางนั่นนะ
เป็นจังได้น้อเจ้าสมมาฟังลำก่อนสิมีคนอ่อนซ้อนหนุ่ม กระเทยนี่แนบบอ
อ่อนซ่อนป่ะแม่อ่อนซ่อนสวดๆจักบาทแม่แม่โอ้ยผู้เนี่ยผู้พันอ่อนซ่อนสุดยอดเลย
เอากระเทยไปเป็นพอบักหน่อย ขายสมสู้กิน ชีวิตนี้คงสิสิ้นแห่งเหี่ยวอับเฉา แมนผู้ใดสิมารับ ซอยยามพี่ชายกุม ไผสิเป็นคนช่วยพายเรือข้ามฟัง เอามาไหม คือต่อสาวฟังลำ ซุ้มที่นางอยู่คุมนั้นเอาได้บอกกระเทย
เอาได้บ่เนาะทางนั้นเนาะ
หาลังคน มีแต่หัวยอเย้ยออกท่า ชวนสนุก แต่กระเทยมันทุกข์นางเหงาอยู่ริมหา
โอ้ยตะลุตนแต่แม่บ่นะ ที่แม่ฟ้อนใส่โศกบ่นะ
หยุดไว้สักวันรับของขวัญก่อน ลำดีก็เอาไปตัดอ้อยก็ได้ หอดใส่ละหัน
ว่าเสร็จแล้ว
แต่กระเทยมันทุกข์นางเหงาอยู่ริมหา
ปั่นกันเด้อกับผัวเจ้าเด้อ
แสนสงสารชีวิตคนไม่มีค่า
เอ้ยมาโศกคือแต่บัด
เป็นกระเทยนี่นานาอดสู้ ไม่มีใครที่ไหนเขาอยากดู โอ้โฉมตู หนุ่มกระเทยขอลาก่อน
เอาได้ขึ้นละสิล่าละติปะนะ
โอ้ยก่อนล้ำซื้อๆนอนที่ไหนกระเทยเท่าโอ้ก็นอนได้
นอนขวยหมดแดงบ้างเนี่ย
ใหญ่นี้ก็เป็นต้องจะคว่ำอยู่ ให้แต่กายส่วนหัวใจยังคิดถึ
ไม่ขึ้นเสียงสูงความไปเนาะ
ง สาวฟังลำช่าง มีมนเฝ้า ตาตึง จากมุมหนึ่ง
มาโศกขึ้น
ของหัวใจหนุ่มกระเทย โอ้ย ไปเลยเลยคือสายน้ำบ่ไหลวนมาหมองเก่าเอาแต่บุญขาดใด บุญเด้อนอง จังหวมกัน แสนลำพัน
คุณอามาอีกแล้ว
เฮ้ย ลันนา
ไม่คือลงยังสั่นเนาะบัดนี้ เห็นผู้สาวคือลงยังสี่เนาะบัดเนี่ยนะ
ขอบคุณเด้อคนสวยๆเอ่ยจ้าโอ้ยกูจะกลับเป็นผู้ชายบ้างเด้
กินยาที่ละยาย
ขอบ นะ
กินยาที่ละ
กินไปไหนกูแห้งเป็นกระเทยตืม เอา
อ่ะสวดๆเนี่ยยายรู้ๆเนี่ย
จ้าเดี๋ยวสิร้องเพลงให้ฟังอยู่เด้อ
เบาหวานเตี่ย
เบาหวานประหารใจเดี๋ยว
เบาหวานประหารใจพะนะพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องหลายๆสุ
สวดให้ยายรู้ๆจักบาทเนี่ยพี่น้อง
คน แม่เฒ่าเฮาว่าไปปั่นเงินกันต่อเฮา
<laughs> บอกกันเองเด้อครอบครัวผู้ใดเด้อ เป็นในวัสุเนี่ยพี่น้องเป็นหมอลำมนุษย์สมบัติคือสมบัติของมนุษย์สวรรค์สมบัติคือสมบัติของสวรรค์นิพพานสมบัติคือสมบัติของนิพพาน ใครอยากได้สร้างเอาทำเอาเพิ่นจังว่าโลภะโทสะโมหะขันติขันตาอดเด้อแม่อดเด้ออย่ามีโลภอย่ามีโกรธอย่ามีหลงพระพุทธองค์กล่าวไว้ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนสัวสีผ้าตัวยากจนใครอยากยากให้ประกันคน อยากสนละวนให้เอาเมียสอง อยากจองหองให้เรียนกฎหมายอยากชิบหายเล่นไพ่แท่งโป กินเบิ่งดูกินสุราอย่าเมา ผู้หนึ่งอย่ากินหลายได้ถือกผู้ละ4 ขวดพอดี กินเบิ่งดูกินสุราอย่าเมาลองเบิ่งดูจักปี2 ปีแม่นสิมีแสนมีมันลดเกียง ขอนร้อนบ่มี ซ้ำ โอ้ย ละน้อ แฟนแฟน เอ้ย เรามีหน้าที่ยางมาแถมแล้วก็ยางก็ไปนั่ง ขอบคุณหลายๆเด้อไอ้ไส้เด้อ เอาละจังสั้นละแม่ใหญ่เอ้ยเพิ่นว่าสักกะลาดลวงลำปีใหม่มาถึงพ่อใหญ่พ่อตกเดือนเมษาใหม่มาจวนแล้วแถวประชาชนเฒ่าเอาการงานแลนแสนที่ใจตื่นเต้นเห็นฝ่าไม่มาเมฆไหลทั่วฟ้าเกลื่อนเสียงดังนะมีทั้งฝูงหน้าโคนาคลอยลงน้ำตามประเพณีผืนไอ้แผ่นก้นทนบางเด้อยาแม่มีนาคาเล่นน้ำต่ำตองเหลื่อมสุเมนหางดีเต้นเกี่ยวกอดดีตบเด้อยาแม่มีวายโยมาถบไกลกันเป็นก่อนอละซอละเสียงป้าไข่แป้วเปิดปองเดือนนั้นเดินหาหกป่าห้องคนเป่าใส่งานเลี้ยงละผู้ตาเจ้าบ้านฟันแอกหาไทยจักของไผของมันจอบเสียมเตรียมพร้อมซ้อมละเบิงฝนและฟ้านามาปีใหม่อาเด้อนายเด้อลูกกษัตริย์ต้นใหม่งามขึ้นเลื่อนหลังฟ้าละมันห้องตึงตั้งฝนลังลิ้นตกเดือนหกมาพอดีหมูป่ามันขึ้นป่ากระบืนน้ำไอไหลตามมวยห้องมีนั่นเดือตะคองใหญ่หน่อยตะคองใหญ่หน่อยป่าเส้นส่วนเส้นดุกเดือดเต้นละเข่งคอป่าขาวคนก็เศร้าเอาแหละบานลงปงของ เอาเงินชากร เอาเงินชากรกุหลาบแดงที่แม่โอ้ยลัดคิ้วรถเป็นยังไง หยอดตู้ดีปะนี่ มาอีกแล้วผู้บ่าวข่อย อ่อนซ่อนผู้บ่าวเด้ ผัวไม่เจ้าบ่ปะเนี่ยสิป้าผัวมอแค้นเลยบ่
ตัดผมกูว่าเป็นมวยไทยสามยกเฮ้ย
ถ้าผมมาเป็นมวยไทยสามยก ดุเดือดเต้นละเข่งคอปากเขาคนก็เศร้าเอาแห่ละบานลงปงของสัตว์ก็แอห้องละน้ำกันสมซืนเด้อย่าแม่อึ้งบักอย่างเขียดโมโหห้องสัวเซลเขียดบักแดงห้องแล้วขั้นคากเสื่องกันแม่ใหญ่เต็มอยู่ตามน้ำหนองไข่ใหญ่เป็นปุ่มเห็นคนไปตนปุ่มข้าวเดี่ยวฟู่อ่างลางจากอึ้งเผาอึ้งอย่างเขียดขาคำเขียดหน่อยไอ้ลอยน้ำอยู่วัง อยู่วังฝูงนั่นเดินละบะแน่นอึ่งอ่างกบเขียดและปูปลาจับแล้วหักขาปุปอนลงในของจากกระบองไผ่เทละแลไปจนหุงพ่อลุงแม่ป้าสาวหล่าจอจีจากเดือนหกแล้วนี่ก้างอกเล่เขียวเดี๋ยวลงไปงานหน้าหดกันแดงล่าพวกประชาผ้ากันพร้อมปักดำซ้ำเติมฝนกะหึมหยาดหน่อยเดือนเก่าเลงลงไกลแล้วพอไกลวังฟ้าสีคงล้มอวยวิทฝนไกลแล้วแม่ไกลวังฟ้าสีคงล้มอวยวิทฝนเดือนสิบจวนมาถึงหมูแจนแวนห้องปากกะน้องท่อตอนลมบอนหนาวสันเดียวกะหอดบอนบันพ่อเข่าพาลามกบละกะขึ้นจากน้ำลีสนน้ำพ้นบ่เห็นตนลงวังอยู่ในเปื่อยลีป่าละกะหนีน้ำน้ำบางได้มันใหญ่ปูก็เข่าไตไม่หาสนอยู่หูสัตว์ละโมนีมันรู้ย่ำเมื่อฝนดิดต่างกับคนเฮาหลายหมูป่าในน้ำคนของเฮาบ่เลือกยามมันแล้วไอ้แข็งมานอพอสินบ่สินบอลลูกไอ้แข็งแล้วใส่เลย ใส่เลยเดือน11พากันพ้นแล้วเกยพ้นเขตพรรษาเจ้าหัวซาตีกองออกลงห้อมเตาสิเอาบุญอย่างเจ้าส่วนกันนอโมบุญกฐินดอกผาเอาบ่อหมูเฮาพ่อแต่ตกลงเตาเฝ้าเลียนหาปักกำหนดวันพอดีจ้างแนวงานพร้อมสิเอาอย่างนอเจ้าลำก่อนละลำหมูหนังตะลุงหมูนั้นเอาบ่อหมูเฮาพ่อแต่ตกลงเตาจ้างไฟลำก่อนผมสุภชัยอ่อนซ้อนเสียงดังอยู่ใสไปจ้างอันสตางเก็บไว้ไผมันเดอหมู40,000 50,000ไปปุ่นหน้าหมอนี่จังเอาเสื้อเสียงดังโพดเจ้าลองเบิ่งเด้อครับสนับสนุนกันไปสุภชัยคนดำแล้วดีขึ้นนะไอสัตว์ถ้าพ่อแม่ไปจ้างมาเบิ่งแม่รับรองว่าบ่ฮะฟังแล้วมวนให้ฟังแล้วมวนดี ขึ้นมารอบนี้เปลี่ยนสีจักหน่อย เอ้ยมานั่งตบมือคือยังฟังกันอันนั้นแถวบัดนะ อันทางปักใต้นั่นไหม ลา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 อีลากูซาอาลีกูซานั่นไหมหนังตะลุ่งคือหนังอีหยังก่อน นั่งตบมือพร้อมกันดีไหม โอ้ยหมอแค้นคือห่าวเธอมัน ผัวหลายมันบ่ คนอารมณ์ดีผัวกะไหลหมูกะไหลแมันบ่อย่าเฝ้าห่าวไปหนาไหลจังน้อยจังห่าวคอยเป็นคอยไป
คืออยากได้ผัวหมอลำอยู่สิเป็นจังไดสันนี่
แน่เป่าแค้นไปนี่จะไปอีกจัก50 ปีกันยังเอาผัวมาล่ำ เอาไปเอามาเลยสิอ่านกินกันเองดินะเมีย ว่าได้ดอกอย่าสหาว่าเหลียวเบิ้งเจ้าของได้แม่สิมาเอาผัวมาล่ำเด้ ผู้ให้ก็ด้วยสิเอาอยู่บ่เมีย โอ้ยบ่เอาแล้วเนาะเหลียวเบิ้งว่าเป็นผีปั้นหลุดแล้วล่ะ แน่โอ้ยเจ้างามกว่ามูละยายรู้งามที่สุดในโลกเลยเป่าขึ้น เฮ้ยนอนได้อ้อยเอา คอยเป็นคอยไปสักกัน คอยเป็นคอยไปเนาะผู้สาวฟังล่ำเนาะคอยเป็นคอยไปบังหันแม่นล่ำเนาะแม่บัดนี้แม่นเบาจักน้อยสักวันกุหลาบแดงสิให้ฟังอยู่เด้อแม่เด้อใจเย็นๆจักน้อยสักวัน เบาบ่มวนใส่ผู้ขอมือผู้ขอกุหลาบแดงเนี่ยโอ้ยผู้สาวตัวไหนขอกุหลาบแดงเนี่ย เบาบ่มวนคือล่ำดอกแม่บ่ได้ฟ้อนใส่บ่ได้ย้อนใส่แม่นบ่คุณแม่ เพิ่นว่าจังสี่ตัวแม่เพิ่นว่าหมอลำบ่เว้าคือกินปนบ่มีผักหมอลำบ่เว้าคือกินปนบ่มีผักตั้งแต่คนขาหักย่างไปก็คือย้อน เพิ่นว่าหมอลำบ่เว้าคือนกเขาบ่เขาคูคันแม่นคูบ่ห่าวโอ้ยคันได้กะบ่ดัง เว้ากะบ่เว้าเรื่องอื่นเรื่องไก่ดอกแม่เว้าเรื่องการลองการล่ำมือดีผู้ลังคนก็สงสัยว่าบ้านอยู่อูนอนหมอลำศุภชัย นนทลือชาอยู่บ้านใดเมืองใดลูกเมียเฟียคนมีเราไป บ้านผู้ขาอยู่บ้านโคกลามตัวแม่แต่ว่าโคกลามคนละโคกลามกับคุณลำดวนดิ คุณลำดวนอยู่โคกลามบอระบือแต่ว่าบ้านผู้ขาอยู่ทางบ้านโคกลามตำบลโคกลามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเขตปองเยี่ยมเศร้าเก่าแม่ขันใด โคกลามคือกันซื่อๆเด้อแม่เด้อ มีการมีงานติดมีการมีงานติดต่อจ้างโทรศัพท์ไปจ้างก็ได้เด้อแม่เด้อหมายเลขโทรศัพท์ก็มี 0935290705 หามีงานโทรไปด้วยผมสิมาลำซอยบ่จ้างหลายบ่จ้างน้อยพอใจแล้วสิซอยฟรี ผมศุภชัยคนนี้เป็นน้องใหม่ในวงการเป็นหมอลำบ่ทันนานพี่น้องเฮาบ่ทันหูลำมาดูพ่อไปได้ใครสนใจเชิญติดต่อไปเด้อพ่อไปเด้อแม่ไปแวะกินข้าวน้ำสาแล้วจังคอยมา ส่วนอาจารย์ผู้ขานั้นชื่อว่าชุมพร อาจารย์ชุมพรนนทลือชานะครับคืออาจารย์ของบักลาศุภชัยนนทลือชานะครับผม ส่วนอาจารย์ผู้ขานั้นชื่อว่าชุมพร อ่อนซ่อนหลายเสียงลำหากมวนดีนอทานให้สงสารให้ไปแม่ให้ไปแวะเยี่ยมถามข่าว ศุภชัยยังเป็นบ่าว ยังเป็นบ่าวอยู่เด้อแม่เขาก็ได้อายุ27ปีบริบูรณ์ขอเสียงแม่เฒ่าหมอลำศุภชัยเนี่ย ลูกเมียเฟียกลบ่ท่านมีสีหาเอาบ้านเฮาเนี่ยแหละมีบ่นะ อยากได้ลูกเขยหมอลำบ่แม่คันอยากได้ลูกเขยหมอลำขอเสียงเนี่ย โอ้ยเสียเอาอยู่บ่แม่ลำบากดิหมอลำเนี่ย มาจังได้ย่าย
อันกันเสียเอาลูกสาวแม่ให้ผ่านแม่เฒ่าไปก่อนพะนะ
เนี่ย ศุภชัยยังเป็นบ่าวยังบ่มีครูสอนไอ้นอนกิ่งดอกกอมกันบอกไปหมดทุกสั้นพอและแม่ผู้ฟังลำบุญผมหลายสายผมยาวจังได้มานอลำลอง จังได้มาฉลองให้เป็นแรงใจให้ผมแน่ขอบพระคุณเด้อพ่อขอบพระคุณเด้อแม่ที่เมตตาผู้ข้ามาวันนี้จังแม่นดี ขอบคุณพวกน้องพี่พ่อแม่ผู้จัดงานได้เอาหลานมาล่ำซอยงานในวันนี้เป็นบุญคุณที่เหลือล้นผมศุภชัยได้มาห่วมมากินข้าวห่วมผ้ามากินป่าห่วมถ้วยมากินกล้วยดอกห่วมหวีมากินปีห่วมกาบมาอาบน้ำห่วมวังมาฟังลำมวนเสือนพี่น้องอยู่ต่างบ้านแขกไทยอื่นมาฟังลำอยู่ใกล้ๆได้มาทานวานกุศลในวัน นี้ จงสุขีสุขกายสบายท่านขอบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศา ขอวิงวอนเทพพระเจ้าเล่าเท วาให้คุณพ่อศรัทธาคุณแม่ศรัทธาท่านผู้ฟังจงสุขกายสบายใจ เบิ่งคนไหลมางานนี้ผมดีใจน้ำพ่อแม่ปรบมือให้เจ้าภาพแน่ ขอบคุณแทนคณะเจ้าภาพเขาเด้อครับผมปรบมือให้หมอลำหมอแค้นแน่เพื่อเป็นเกียรติให้ท่านในงานนี้ จงเจริญในงานนี้ จงเจริญเด้นอโอ้ยนอ โอ้ยเอง นอ นี่ละแม่บ้านอยู่อูนอนภูขาหมอลำศุภชัย นนทลือชาอยู่ทางบ้านโคกลามตำบลโคกลามอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดมีพี่น้องทางร้อยเอ็ดบ่นอ มีบ่นอพี่น้องทางร้อยเอ็ดขอเสียงพี่น้องทางขอนแก่นเฮาแด ขอนแก่นคือแดนสวรรค์เพิ่นว่าโอ้ยมามีแดนสวรรค์นี่ลีพี่น้อง นี่ละแม่ยกสองต่อร่องกันเข้ามาบ้านอยู่อูนอนการลองการล่ำมือดีลูกหลานศุภชัย นนทลือชาก็รับรองห้องโตบ่ได้เพิ่นว่าหน้าจิตตังจิตของคนมักบ่คือกันเนาะแม่ลูกหลานอาจสิเฮ็ดบ่ถืออกถือใจพอถือใจแม่ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยมักแบบใดสั่งมาแล้วเด้อแม่เด้อสั่งเอาคือก๋วยเตี๋ยวแล้วเด้อแม่หน้าจิตตังจิตของคนมักบ่คือกันบ่สอยจังไรบ่แม่บ่มีผู้สอยบ่ทางล่าง ฟังนิทานเนาะแม่เนาะขันบ่ท่านสวยนิทานเพิ่นว่าปากดีเพิ่นว่ามีสีแก่หน้าปากบ่ดีสีไหลออกปากเพิ่นว่า คนของเฮาเกิดมาต้องระวังให้มากระวังมือระวังปากหมดส่วนทางกายปากบ่ดีชิบหายทำผิดได้โทษใจของเจ้ากะยะโกรธอดกันขันตีอดไว้ดินดียามไว้ยามวันปากกับพระกับเจ้าพระสงฆ์องค์การปากกับลูกกับหลานปากกับพ่อแม่ย่านละสเหตุตั้งแต่ปากได้ปากไปปากนี่ของจังไล่ระวังให้มากดีพอปากเสียพอปากไผไผคือกันมีนิทานหลายอันฟังเด้อสิเว้าผมสิลูกแต่เข้าต้นลากว่าจ่าองค์พระศาสนาสัมมาเพิ่นว่าไผปากดีคนซามีเขามีของมีหอดเงินหอดทองละบ่อึดบ่อยากยังมีสองผัวถากผัวทนเมียทนบ่มีลูกจักคนทุกขอทุกขอดเฮือนหลังเดียวออดปอดผ่าขาดจำหำนี่กะจังแม่นกับทุกหลายกว่าหมู่ทุกนั่นเด้อแล้วก็พากันอยู่อดสาความเพียรวันหนึ่งนั่นผัวเตือนเตือนเด็กลูกเศร้าให้เมียลูกหนึ่งเขาจัดแจงอาหารผัวสิไปจัดการหาเงินจักหน่อยส่วนผู้เมียละก็ซอยย่อยบตบมือพ่อเสร็จแล้วก็ถือลงเฮือนเข้าป่าได้กระสุนใส่บากับห่ออาหารไปเพื่อความต้องการหายิ่งต้นไม้ ยิ่งว่าเพื่ออยากได้ทรัพย์สินเงินทองถึงป่าไม้และกะล่องยิ่งดูต้นไม้หมอกะยิ่งไปใส่ต้นไม้นั้นหนากะในเข้านั้นเทวดารักษาท่านรักษาและประชุมกันอยู่เทวดาเว้าสู้ว่าให้กลับคืนเมื่อถึงว่าได้หรือเสียกับว่าท่านให้ดอกพ่อได้ยินคำบอกพวกหมู่เทวดาก็เลยกลับคืนมากลับคืนมากลับกลับคืนมาคืนกันละของเก่าโอยนั่นเด้อมาถึงแล้วละกะเราแก่พันล้านยาเมียละกะเผาสมมาย่อตีนกาบคมเด้อย่าแม่บ่มีให้มีจมปากว่าแนวใดในคืนนั้นเทวดาเอาให้เงินคำมามอบเห็นว่าผัวเมียชอบกันแล้ว